ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่24 เมษายน 2565 ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับมีให้กัน 4 คู่เช่นเคยนะครับกับ VIP ของเราด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับลุ้นแชมป์เลยนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้นะครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชนะแล้วก็ขึ้นนำไปเป็นจ่าฝูงเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลจะทำได้หรือไม่ที่จะชนะทางด้านของเอเวอร์ตันแล้วก็ขึ้นเอาคะแนนไปจี้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเหลือ 1 คะแนนในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้วันนี้ครับน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามกันมากๆเลยนะครับกับคู่ VIP ของเราเลยนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันนะครับ คู่2ครับยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกครับแต่เตะเร็วกว่าคู่แรกนะครับเป็นทางด้านของเชลซีครับ ทำศึกแย่งพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกกับเวสต์แฮมนะครับแล้วก็ทางด้านของเบิร์นลี่ครับทำศึกหนีตายนะครับเจอกับวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็ข้ามกันไปที่ ลาลิก้าของสเปนครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านรับการเยือนของราโยบายากาโน่ครับ วันนี้ทั้งหมด4คู่ครับอันนั้นจะเต็มกับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับไปกันที่คู่แรกกันก่อนเลยครับ VIP ของเราวันนี้นะครับเอเชียนแฮนดิแคปเนี่ยเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับหงแดงวันนี้ต่อที่ลูกครึ่งควบ2กับเอเวอร์ตันนะครับในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับน่าสนใจมากนะครับสำหรับราคาขนาดนี้นะครับแล้วก็ศึกดาร์บี้ที่ไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับระหว่างลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันคู่2เป็นทางด้านของเชลซีครับต่อครึ่งควบลูกเลยนะครับกับเวสต์แฮมนะครับที่ฟอร์มเนี่ยยังไม่ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับทางด้านของเวสต์แฮมแล้วก็ทางด้านของเบิร์นลี่ครับทำศึกหนีตายนะครับเบิร์นลี่เนี่ยถ้าชนะเอเวอร์ตันแพ้เบิร์นลี่กลับขึ้นไปพ้นโซนอันตรายทันทีนะครับเบิร์นลี่เนี่ยต่อที่ราคาเสมอกับวูฟแฮมตันนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับ ปิดท้ายรายการกันที่ลาลิก้าของสเปนนะครับทางด้านของบาร์เซโลนา เปิดราคาที่ลูกครึ่งควบ2กับราโยบายากาโน่นะครับ น่าสนใจมากๆครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์แบบนี้ก่อนที่จะไปใช้เงินกันในวันจันทร์พรุ่งนี้นะครับ ไปกันที่คู่แรกกันก่อนเลยครับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้วันนี้นะครับ ลิเวอร์พูลครับเปิดแอนฟิลด์นะครับ เจอกับเอเวอร์ตันเตะกัน 4 ทุ่มครึ่งนะครับขอหยิบยกขึ้นมาก่อนเลยนะครับเป็นคู่ VIP ของเราในวันนี้นะครับ ที่แอนฟิลด์ครับอุณหภูมิ 12 องศาเมฆครึ้มเลยนะครับอากาศดีเช่นเคยนะครับ คู่นี้เนี่ยเจอกันมา 6 ครั้งหลังเนี่ยเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะได้ 3 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งครับเอเวอร์ตันชนะได้ 1 ครั้งนะครับผมล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลบุกไปเยือนทางด้านของเอเวอร์ตัน ที่กูดิสันปาร์คเนี่ยลิเวอร์พูลชนะมาได้4-1ก่อนหน้านั้นเอเวอร์ตันนะครับบุกมาเยือนทางด้านของแอนฟิลด์แล้วก็ชนะได้ถึง 2-0 นะครับเสมอกันในปี 2020 ครับ 2 นัดเลยครับในบ้านของเอเวอร์ตัน 2-2 แล้วก็ 0-0 ครับ ปี 2020 เช่นกันใน FA ครับลิเวอร์พูลชนะไป1-0 แล้วก็ปี 2019 เป็นลิเวอร์พูลครับชนะได้5-2 นะครับ ช่วงหลังเนี่ย ทางด้านของทั้ง2ทีมที่เจอกันเนี่ยเรียกกันว่าไม่มีใครยอมใครนะครับแล้วก็ผลการแข่งขันเนี่ยจะออกไปทางไหนก็ได้นะครับแต่ส่วนมากเนี่ยสถิติเนี่ยอยู่ทางด้านของลิเวอร์พูลแน่นอนครับ เป็นทีมที่อันดับเหนือกว่าแล้วก็ฟอร์มเนี่ยกำลังจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับตารางคะแนนครับอัปเดตกันอีกทีครับ แมนซิตี้ครับเพิ่งชนะไปแล้วก็ขยับขึ้นไปเป็น80แต้มนะครับแข่งไป33นัดมากกว่าทางด้านของลิเวอร์พูล1นัด ประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่59ลูกนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับ2 32นัดมี76คะแนนตามหลังอยู่4คะแนนนะครับ ประตูได้เสียเนี่ยบวก61ลูกนะครับถ้านัดนี้ชนะเนี่ยก็ประตูได้เสียได้มากกว่าอยู่แน่นอนแล้วก็ขยับขึ้นไปจี้ตูดทางด้านของแมนซิตี้เหลือแค่1คะแนนอีกเช่นเคยนะครับ ทางด้านของเอเวอร์ตันครับ สถานการณ์เนี่ยมันรออยู่นะครับทางด้านของเอเวอร์ตันท็อฟฟี่สีน้ำเงินปีนี้ลำบากนะครับแข่งไป31นัดมี29คะแนนครับประตูได้เสียลบอยู่19ลูกอยู่อันดับที่17มีอันดับที่18อย่างเบิร์นลี่นะครับจี้ตูดจี้ตามติดตูดมาอยู่นะครับ32นัดเนี่ยมี28คะแนนน้อยกว่าแค่1คะแนนเท่านั้นแล้วก็เบิร์นลี่วันนี้เจอกับวูฟแฮมตันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าวันนี้เนี่ยเอเวอร์ตันแพ้เบิร์นลี่ชนะเบิร์นลี่เนี่ยขยับขึ้นไปเป็นอันดับที่17แทนที่ของเอเวอร์ตันทันทีนะครับแต่แข่งมากกว่า2นัดนะครับผม เรียกกันได้ว่าถ้าวันนี้เนี่ยแพ้ทั้งคู่ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ แต่ถ้าชนะทั้งคู่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับยังไม่ขยับไปไหนนะครับ ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะครับทางด้านของเบิร์นลี่แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับในปีนี้ผลงานล่าสุดของทั้งคู่กันต่อครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับ6นัดเนี่ยยังไม่แพ้ใครล่าสุดก็เพิ่งชนะแมนยูมาถึง4-0ในศึกแดงเดือดก่อนหน้านั้นไปเยือนแมนซิตี้ชนะมาได้นะครับในเวมบลีย์นะครับ สถานะทีมเยือนเนี่ยชนะได้ถึง3-2ใน FA ครับเสมอกับเบนฟิก้า 3-3 ครับเสมอกับแมนซิตี้ 2-2 ในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ชนะทางด้านของเบนฟิก้า 3-1 ครับแล้วก็ชนะวัตฟอร์ด2-0ยังไม่แพ้ใครทางด้านของลิเวอร์พูลทางด้านของเอเวอร์ตันครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้เป็น1-1ก่อนหน้านั้นชนะแมนยูได้นะครับ 1-0 แพ้เบิร์นลี่ 3-2 ครับแพ้เวสต์แฮม 2-1 แล้วก็แพ้คริสตัลพาเลซในเอฟเอคัพ 4-0 สุดท้ายก็ชนะทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับ1-0ทางด้านของ การเป็นเจ้าบ้านบ้างครับทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ย6นัดหลังแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ เอเวอร์ตันเนี่ยยังไม่มีคะแนนสำหรับเกมเยือนเลยนะครับ ใน6นัดหลังที่ผ่านมาทางด้านของลิเวอร์พูลนัดล่าสุดในบ้านเนี่ยชนะแมนยูถึง 4-0 เสมอเบนฟิก้า 3-3 ครับ ชนะวัตฟอร์ด 2-0 แพ้อินเตอร์มิลาน 1-0 ชนะเวสต์แฮม 1-0 ครับแล้วก็ชนะทางด้านของนอริชนะครับ2-1ทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับ6นัดเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับทางด้านของเกมเยือน แพ้เบอร์ลี่ 3-2 แพ้เวสต์แฮม 2-1 แพ้คริสตัลพาเลซ 4-0 แพ้ลาพลาต้านะครับ 1-0 แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 5-0 แพ้เซาท์แฮมป์ตัน 2-0 6 นัดยิงได้แค่ 3 ลูกเท่านั้นนะครับ แพ้รวดถึง 6 นัดแล้วนะครับ ทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับ ไม่รู้จะกูกลับมาได้หรือไม่นะครับ ก่อนที่จะตกชั้นไปนะครับ ก็ยังเหลือนัดให้แก้ตัวอยู่นะครับ ทางด้านของเอเวอร์ตัน ทางด้านของลิเวอร์พูลครับ สถานการณ์ความยากง่ายวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 2 คะแนนนะครับ เป็นงานง่ายนะครับ ทางด้านของเอเวอร์ตันนัดนี้อยู่ที่ 5 คะแนนนัดหน้าก็ต้องเจอกับเชลซีอีกต่างหากครับ 2 นัดนี้ถ้าแพ้เนี่ย แพ้ร่วงเลยนะครับ รูดยาวเลยนะครับ แล้วก็หล่นไปโซนตกชั้นแน่นอนนะครับ ทางด้านของเอเวอร์ตันสถานการณ์น่าเป็นห่วงครับ ผู้เล่นกันต่อครับ เจ้าบ้านขาดเฟอร์มิโน่คนเดียวครับที่เหลือลงสนามได้ครบนะครับ เรียกกันว่าจับใครลงก็ได้นะครับสำหรับทางด้านของผู้เล่นเกมรุก มีซาร่าโชต้านะครับ มาเน่ แล้วก็ทางด้านของดีอาร์ตด้วยนะครับ โอ้โห เรียกกันว่าเลือกใช้กันได้อย่าง สิ้นเปลืองเลยนะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับ เจเกนครอปเนี่ยสบายเลยนะครับ เลือกใครก็ได้ ทางด้านของเอเวอร์ตันครับวันนี้เนี่ยเราใช้ความฟิตของไคเวิร์ตเลวินนะครับวันเดอร์เบกนะครับ แล้วก็ทางด้านของทาวเซนนะครับ อีกคนหนึ่งก็เป็นอังเดโกเมสนะครับที่ลงสนามไม่ได้นะครับ ที่เหลือเนี่ยอย่างดิมไลเกรดิชาลิสันนะครับกอร์ดอนนะครับ ก็ยังลงสนามได้ตามปกติแต่มองแล้วนะครับ สถานการณ์แบบนี้น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางนะครับ เรียกกันว่าหงแดงเชี่ยวมากนะครับ ช่วงนี้ ต่อที่ลูกควบลูกต่อที่ลูกครึ่งควบ2เลยนะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลอาจจะขึ้นขยับขึ้นไปที่2ลูกเลยนะครับ แล้วก็ไปลุ้นกันที่เม็ดที่3เพราะว่าทางด้านของขนาดแมนซิตี้เนี่ยต่อ2ลูกควบ2ลูกครึ่งก็ยังชนะได้สบายเท้าเลยนะครับ สถานการณ์เดียวกันครับ แล้วก็ฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงของฟอร์มที่ top form อยู่ครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลไม่น่ามีปัญหากับ VIP ของเราในวันนี้ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับถึงจะเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ก็จริงครับ แต่ผลงานแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยลิเวอร์พูลเหนือกว่าเห็นๆครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้เน้นแน่นอนครับ ขยับขึ้นจี้แมนซิตี้เหลือ1คะแนนลุ้นกันที่เม็ดที่3เลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ลิเวอร์พูลครับลูกครึ่งควบ2ครับในคู่แรกของเรา และก็เป็นคู่ VIP ของเราด้วยครับ ไปต่อกันที่คู่2ครับ ไปที่ลอนดอนนะครับ พรีเมียร์ลีกของอังกฤษวันนี้ครับเชลซีเปิดบ้านรับการเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับเตะกัน2ทุ่มตรงนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อุณหภูมิ 15 องศาครับเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าเลยนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับที่เจอกันมา 6 ครั้งเนี่ยผลัดกันชนะมาคนละ 3 ครั้งนะครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยเชลซีไปเยือนเวสต์แฮมเป็นทางด้านของเวสต์แฮมชนะได้ในบ้านครับ 3-2 ก่อนหน้านั้นเชลซีไปเยือนชนะได้ 1-0 ในบ้านของเชลซีในปี 2020 เนี่ยเชลซีชนะไป 3-0 เวสต์แฮมชนะในบ้าน 3-2 นะครับแล้วก็ปี 2019 เป็นเวสต์แฮมบุกไปเยือนเชลซีก็ชนะมาได้ 1-0 แล้วก็เชลซีในบ้านนะครับชนะ เวสต์แฮมไป2-0 ลอนดอนดาร์บี้วันนี้น่าสนใจมากครับการเดินทางก็ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับลอนดอนเนี่ยเดินทางกันแค่14กิโลเมตรเท่านั้นตารางคะแนนครับทางด้านของเชลซีครับ ยังอยู่ในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะครับแล้วก็ยังต้องลุ้นทางด้านของพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะครับ31นัด62คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่39ลูกนะครับ มี62คะแนนอยู่อันดับที่3นะครับเรียกได้ว่าห่างจากลิเวอร์พูลเนี่ย14คะแนนนะครับก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากแล้วแต่ทางด้านของอาร์เซนอลนะครับตามจี้มาอยู่ที่60คะแนนห่างแค่2คะแนนนะครับแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ห่าง4คะแนนครับแต่แข่งมากกว่า2นัดนะครับ ก็ยังต้องลุ้นอยู่นะครับทางด้านของแมนยูไม่ต้องพูดถึงนะครับรอแพ้ทางด้านของอาร์เซนอลเมื่อวานเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับหมดลุ้นทางด้านของพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกไปเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของเวสต์แฮมครับอยู่อันดับที่7ครับไม่ต้องมีลุ้นอะไรมากมายแล้วนะครับเล่นเซฟตัวเองมากกว่านะครับแล้วก็ไปลุ้นทางด้านของ บอลยุโรปแทนนะครับแข่ง33นัด52คะแนนประตูได้เสียบวกอยู่9ลูกนะครับผมทางด้านของเวสต์แฮม เชลซีนะครับ ผลงานล่าสุดเพิ่งแพ้ให้กับอาร์เซนอลมาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะครับ อาร์เซนอลเล่นดีกว่าเห็นอย่างชัดเจนนะครับแพ้มา4-2ก่อนหน้านั้นชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 ชนะเรอัลมาดริดนะครับ 3-1 ชนะทางด้านของซาเธมป์ตัน 6-0 แพ้เรอัลมาดริด 3-1 แล้วก็แพ้เบรนท์ฟอร์ด4-1ครับทางด้านของเวสต์แฮมครับนัดล่าสุดในเพิ่งเสมอกับเบิร์นลี่นะครับมา1-1ก่อนหน้านั้นไปเยือนลียงชนะมาได้ 3-0 แพ้เบรนท์ฟอร์ดครับ 2-0 ในเกมเยือนนะครับเสมอลียง 1-1 ชนะเอเวอร์ตัน 2-1 แล้วก็แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ในเกมเยือน3-1ครับผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านของเชลซีเนี่ย6นัดหลังก็ยังไม่ค่อยดีครับสำหรับทีมหัวตาราง นัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้ให้กับอาร์เซนอลมาครับ 4-2 ในบ้านเลยนะครับ ชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 แพ้เรอัลมาดริดครับ 3-1 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 4-1 ชนะนิวคาสเซิล 1-0 เสมอกับลิเวอร์พูลครับ0-0ทางด้านของเวสต์แฮมนะครับ นัดล่าสุดเพิ่งชนะลียงมานะครับในเกมเยือนในยูโรปาลีกเนี่ยชนะมา 3-0 ที่เหลือเนี่ยเกมเยือนเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าแพ้รวดเลยนะครับ5นัดติดเนี่ยแพ้เบรนท์ฟอร์ด 2-0 แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ 3-1 แพ้เซบีย่า 1-0 แพ้ทางด้านของลิเวอร์พูล 1-0 แล้วก็แพ้ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันครับ3-1ครับเรตติ้งคะแนนความยากวันนี้อยู่ที่เวสต์แฮมแน่นอนครับเชลซีอยู่ที่4คะแนนก็ยังเป็นงานไม่ง่ายนะครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเชลซีทางด้านของเวสต์แฮมครับนัดนี้5คะแนนนะครับนัดหน้าต้องเจอกับอาร์เซนอลต่อเลยเชลซีเนี่ยมีนัดที่ยากอีกทีนึงก็ต้องไปเยือนทางด้านของแมนยูนะครับ เรียกกันได้ว่าไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับทางด้านของผีแดง ทางด้านของผู้เล่นนะครับอย่างรูดิเกอร์เนี่ยรอเช็คความฟิตแล้วก็รอเซ็นสัญญากับเชลซีอยู่นะครับ 200,000 ปอนด์พี่แกบอกน้อยไปหรือเปล่านะครับก็ยังต้องรอดูกันอยู่นะครับสำหรับข่าวสารในทางด้านของทีมเชลซีนะครับ ชิเวลรอเช็คความฟิตครับทางด้านของโอดอยนะครับรอเช็คความฟิตแล้วก็โควาซิกด้วยนะครับผมสำหรับทางด้านของผู้เล่นของเวสต์แฮมบ้างนะครับ รอเช็คความฟิตของออกบาน่านะครับดียอปนะครับทางด้านของซูม่าด้วยนะครับเคอร์ซูม่าวันนี้เนี่ยรอเช็คความฟิตถ้าเคอร์ซูม่าลงสนามไม่ได้ก็มีปัญหาทางด้านของกองหลังแน่นอนครับ3ตัวเลยนะครับ ออกบาน่านะครับดียอปแล้วก็ทางด้านของเคอร์ซูม่านะครับเรียกว่าแผงหลังเนี่ยไม่ฟิตเลยนะครับทางด้านของ เวสต์แฮมครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของเชลซีครับต่อมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับ เหล่าร้อยหลามองว่าครับเชลซีน่าเก็บ3แต้มได้ไม่ยากครับเพราะฉะนั้นให้ต่อที่ครึ่งควบลูกเชลซีครับผมในคู่ที่2กันแบบนี้เลยนะครับผม ไปตอนที่คู่ที่3ครับ ตายกับเบอร์ลี่นะครับวันนี้นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของวูฟแฮมตันเตะกัน2ทุ่มตรงนะครับ เท่ากับคู่เชลซีแล้วก็เวสต์แฮมนะครับที่เทิร์ฟมอร์นะครับอุณหภูมิ12องศาพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับ6นัดหลังที่เจอกันมาเนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่นี่ถือสถิติที่เหนือกว่าชัดเจนนะครับชนะ3ครั้งเสมอกัน3ครั้งนะครับ วูฟแฮมตันยังไม่ชนะทางด้านของเบอร์ลี่ใน6นัดหลังที่เจอกันนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเล่นในบ้านของวูฟแฮมตันก็เสมอกันไปแบบไร้สกอร์ครับ 0-0 ก่อนหน้านั้นเป็นเบอร์ลี่ชนะได้ 4-0 เบอร์ลี่ชนะในปี 2020 เนี่ย 2-1 แล้วก็เสมอกันนะครับ1-1 ในบ้านของวูฟเสมอกัน 1-1 แล้วก็ปี 2019 เบอร์ลี่ในบ้านนะครับชนะไป2-0 วันนี้การเดินทางจากวูฟแฮมตันมาที่เบอร์ลี่ 134 กิโลเมตรนะครับตารางคะแนนนะครับอัปเดตในโซนท้ายตารางกันหน่อยนะครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่อยู่อันดับที่ 18 ครับตามที่ได้กล่าวไว้กับเอเวอร์ตันเมื่อกี้นะครับ เบอร์ลี่เนี่ย32 นัดครับ28 คะแนนประตูได้เสียลบอยู่ 17 ลูกแข่งมากกว่าทางด้านของเอเวอร์ตัน1 นัดนะครับเบอร์ลี่เนี่ยอยู่ ที่ 18 นะครับ แล้วก็คะแนนตามหลังเอเวอร์ตัน1คะแนนเท่านั้นนัดนี้สำคัญมากๆครับต้องเก็บชัยชนะให้ได้ที่จะขยับขึ้นไปแทนทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับทางด้านของวูฟแฮมตันครับไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับ32 นัด49 คะแนนอยู่กลางตารางอยู่อันดับ8ครับประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่5ลูกนะครับ แรงจูงใจเนี่ยอยู่ทางด้านของเจ้าบ้านแน่นอนครับหนีตกชั้นแบบนี้ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านเจ้าบ้านก่อนเพิ่งชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้ 2-0 เสมอกับเวสต์แฮมครับ 1-1 ในการไปเยือนเนี่ย4แต้มสำคัญมากๆครับสำหรับเบอร์ลี่ที่ได้มาแล้วก็มีลุ้นต่อนะครับจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เลยนะครับก่อนหน้านั้นแพ้นอริชนะครับ 2-0 ชนะเอเวอร์ตัน3-2ครับแพ้แมนซิตี้ 2-0 ครับแล้วก็แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับในการไปเยือนเนี่ย2-0 ทางด้านของวูฟแฮมป์ตันครับเพิ่งแพ้กับนิวคาสเซิลมา 1-0 ก่อนหน้านั้นชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ครับแพ้ลีดยูไนเต็ด 3-2 ชนะเอเวอร์ตัน 2-0 ชนะทางด้านของวัตฟอร์ด 4-0 แล้วก็แพ้ให้กับคริสตัลพาเลซครับ2-0นะครับผลงานก็ยังค่อนข้างดีครับทางด้านของวูฟเนี่ย6นัดหลังเนี่ยชนะถึง3นัดนะครับ มี2นัดเท่านั้นครับที่ยิงไม่ได้ที่แพ้เกม0นะครับที่เหลือเนี่ยยิงได้ทุกนัดนะครับทางด้านของวูฟแฮมตัน คู่นี้ก็น่าสนใจมากครับกับสกอร์สูงนะครับผม เบิร์นลี่ครับนับเฉพาะเกมในบ้านล่าสุด2นัดเนี่ยชนะมา2นัดติดแล้วครับชนะเซาท์แฮมป์ตันมา 2-0 ชนะเอเวอร์ตันมา 3-2 แพ้แมนซิตี้ครับ 2-0 แพ้เชลซี 4-0 แพ้เลสเตอร์2-0 แล้วก็ชนะทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ1-0 ทางด้านของวูฟแฮมตัน นับเฉพาะเกมเยือน6นัดเนี่ยชนะ3นัดแพ้3นัดครับ นัดล่าสุดแพ้นิวคาสเซิล 1-0 ชนะเอเวอร์ตัน 1-0 แพ้เวสต์แฮม 1-0 แพ้อาร์เซนอล 2-1 ชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-0 นะครับชนะเบรนท์ฟอร์ด2-1 ครับ เรตติ้งวันนี้ครับคะแนนความยากเนี่ยอยู่ ที่2คะแนนเท่ากันเหมือนกันเลยครับเบอร์ลี่เนี่ยงานง่าย3นัดติดเนี่ยต้องเก็บคะแนนเก็บแต้มให้ได้เยอะๆนะครับเจอวูฟแฮมตันนัดนี้นัดหน้าไปเยือนวัตฟอร์ดหลังจากนั้นเจอกับแอสตันวิลล่าครับไม่มีเกมที่กดดันนะครับเจออีกทีก็นู่นเลยครับไปเยือนทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ที่คะแนนความยากเนี่ยอยู่ที่4คะแนนทางด้านของวูฟแฮมตันครับนัดนี้2คะแนนนะครับนัดหน้าก็2คะแนนครับเจอไบรตันในบ้านนะครับหลังจากนั้นเป็นงานยากไปเยือนเชลซี ที่เหลือเนี่ยเจอกับนอริชงานง่ายมีขั้นกลางนะครับก่อนที่จะต้องไปเยือนทางด้านของลิเวอร์พูลอีกต่างหากครับทางด้านของวูฟแฮมตัน ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยเราใช้ความฟิตตัวหลักอย่างเวสต์วูดนะครับเบนมีแล้วก็ทางด้านของกุดมุนซันครับถ้าลงสนามไม่ได้มีปัญหาแน่นอนครับสำหรับห้องเครื่องและก็แนวรับนะครับทางด้านของวูฟแฮมตันวันนี้พิการมาเลยนะครับ ขาดทางด้านของโพรเดนส์นะครับ ทางด้านของเดนด็อกเกอร์นะครับที่ลงสนามไม่ได้เลยนะครับกองหน้ากับห้องเครื่องตัวหลักนะครับรอเช็คความฟิตของคิวแมนอีกต่างหากแล้วก็นาบาสนะครับที่ยังต้องรอเช็คความฟิตนะครับเรียกกันว่าวูฟแฮมตันวันนี้เนี่ย ต้องหวังพึ่งวังฮีชานเจมิเนสนะครับ ที่เหลือเนี่ยโอ้โหเรียกกันได้ว่าเจ็บอิดอ่อนๆมาเลยครับทางด้านของผู้เล่นของวูฟแฮมตันคู่นี้ครับเบอร์ลี่แรงจูงใจที่เหนือกว่านะครับราคาเนี่ยเป็นทางด้านของเจ้าบ้านต่อที่ราคาเสมอครับ เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับเบอร์ลี่เนี่ยแต้มในบ้านเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นให้ต่อที่เบอร์ลี่ราคาเสมอหรือ รองนะครับ เบอร์ลี่เนี่ยราคาปอๆนะครับ ให้ต่อที่เสมอดีกว่านะครับชนกันไปเลยนะครับ คู่นี้นะครับไปปิดท้ายกันที่ลีก้าของสเปนครับทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของราโยบายากาโน่นะครับ คู่นี้เตะกันตี 2ตรงนะครับที่คัมนูครับอุณหภูมิ 15 องศาเมฆครึ้มอีกเช่นเคยครับ 6 นัดหลังที่เจอกันครับเป็นทางด้านของบาร์ซ่าเนี่ยชนะถึง 5 ครั้งนะครับราโยบายกาโนชนะได้ 1 ครั้งนะครับเซอร์ไพรส์เลยนะครับ คือนัดล่าสุดเลยนะครับที่บ้านเล่นในบ้านของราโยบายกาโนเนี่ยชนะบาร์เซโลนาได้ครับ 1-0 ก่อนหน้านั้นเนี่ยในบอลถ้วยบาร์ซ่าชนะได้ 2-1 ปี 2019 เป็นบาร์ซ่าชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ 3-1 แล้วก็ 2-1 ก่อนหน้านั้นก็ถล่มเลยนะครับเรียกได้ว่าปี 2016 กับ 2015 เนี่ยบาซ่าเนี่ยชนะได้ 5-1 แล้วก็ 5-2 เลยครับการเดินทางวันนี้จากมาดริดมาที่บาร์เซโลนานะครับ 499 กิโลเมตร อัปเดตตารางของทางด้านของลาลิก้ากันหน่อยครับ บาร์เซโลนาอยู่อันดับ 2 ครับ 32 นัด 63 คะแนน ประตูได้เสียบวกอยู่ 29 ลูกนะครับ ทางด้านของราโยบาเยกาโนอยู่อันดับที่ 14 ครับ 32 นัด 37 คะแนน ประตูได้เสียลบอยู่ 5 ลูก ทางด้านของบาร์ซ่าก็ยังต้องลุ้นพื้นที่ยุโรปอยู่นะครับ ที่เบียดบี้กันมาก็มีทางด้านของเซบีย่านะครับ แข่งมากกว่า 1 นัดแต่คะแนนเท่ากันที่ 63 คะแนน ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับ 61 คะแนน แข่งมากกว่า 1 นัดอีกเช่นเคยนะครับ ทางด้านของเรอัลเบติสก็ลุ้นมาแบบห่างๆไกลๆนะครับ แล้วก็ถ้าจะลุ้นแชมป์เนี่ยตามหลังทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับถึง 15 คะแนนนะครับ เรียกกันว่าไปไกลเลยนะครับทางด้านของเรอัลมาดริดแต่แข่งมากกว่า 1 นัดนะครับ ก็อาจจะไม่มีผลอะไรแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ 6 นัดเท่านั้นทางด้านของบาร์เซโลนานะครับ ทางด้านของมาดริดเนี่ยเหลืออีก 5 นัดนะครับผม ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของบาร์เซโลนาเพิ่งบุกไปเยือนทางด้านของเรอัลโซซิแดดแล้วก็ชนะมาได้ 1-0 ก่อนหน้านั้นแพ้คาดิส 1-0 ครับ แพ้แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ 3-2 ชนะเลบันเต้ครับ 3-2 เสมอไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 นะครับในยูโรป้านะครับ แล้วก็มาเจอทีเด็ดของแฟรงก์เฟิร์ตตกรอบนะครับทางด้านของบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็ต้องมาทางด้านของ ขุน บอลถ้วยใหญ่ต่อนะครับในปีหน้านะครับ ทางด้านของบาร์เซโลนาแล้วก็ชนะทางด้านของเซบีย่าไป1-0 ครับ ราโยบายากาโน่บ้างครับ นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเยือน ทางด้านของเอสปันยอลแล้วก็ชนะมาได้ 1-0 นะครับ ที่เหลือเนี่ยแพ้อาราเบส 1-0 เสมอบาเลนเซีย 1-1 ครับ เสมอกรานาดา 2-2 แพ้แอตเลติโกมาดริด 1-0 ครับ เสมอกับเซบีย่า1-1 เรียกกันได้ว่าทีมจอมเสมออีกทีมหนึ่งนะครับ ทางด้านของราโยบายากาโน่ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านครับบาร์ซ่าไม่ชนะมา 2 นัดติดแล้วนะครับสำหรับเกมในบ้านนะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับคาดิส 1-0 แพ้แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ 3-2 ชนะเซบีย่าครับ 1-0 ชนะโอซาซูน่า 4-0 เสมอกาลาตาซารายนะครับ 0-0 แล้วก็ชนะบิลเบา 4-0 นะครับทางด้านของราโยครับนับเฉพาะเกมเยือน เพิ่งชนะทางด้านของเอสปันยอนมานะครับ 1-0 ในการไปเยือน ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้อาราเบส 1-0 เสมอกรานาดา 2-2 แพ้คาดิส 2-0 ครับ เสมอเรียลเบติส 1-1 แล้วก็แพ้กับเอลเช่ 2-1 ครับ เรตติ้งคะแนนความยากแน่นอนอยู่กับทีมเยือนอย่างราโยแน่นอนครับ 5 คะแนนครับ ทางด้านของบาร์เซโลนาอยู่ที่ 2 คะแนนนัดหน้า บาร์เซโลนาเจอมายอร์กานะครับ หลังจากนั้นต้องไปเยือนเบติส มีงานยากแค่ 2 นัดครับ ไปเยือนเบติสแล้วก็เปิดบ้านรับบียาริวเท่านั้นเองนะครับ ทางด้านของบาร์เซโลนา 6 นัดที่เหลือนะครับ ทางด้านของราโยเบจิกาโนนัดนี้เจอบาร์ซ่านัดหน้าต้องเปิดบ้านรับเรียวโซซิเดตต่อนะครับ แล้วก็มีงานยากอีกทีก็เจอกับบียาริว ผู้เล่นบ้างครับ ขุมกำลังทางด้านของเจ้าบ้านวันนี้ขาดแดนนี่อาเวสนะครับ ที่ลงสนามไม่ได้ที่เหลือเนี่ยรอเช็คความฟิตของอาโรโย เปรดี้นะครับ แล้วก็ฟาติด้วยนะครับ กลับมาแล้วนะครับฟาติวันนี้อาจจะมีชื่อในมานั่งสำรองนะครับ ทางด้านของราโยบาจิกาโน่ครับรอเช็คความฟิตตัวหลักอย่างเซฟซิสนะครับ แล้วก็ทางด้านของมาเคเลสนะครับที่ยังรอเช็คความฟิตอยู่ห้องเครื่องอีกคนหนึ่งนะครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยต่อถล่มทลายถึงลูกครึ่งควบ 2 เลยนะครับ เหลาร้อยหลามองว่าครับ เจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนาอาจจะชนะได้แต่ช่วงนี้ราโยเนี่ยฟอร์มดีเหลือเกินนะครับเพิ่งชนะทางด้านของเอสปันยอนมาได้ด้วยนะครับแล้วก็มายอร์กานะครับ ก็ต้องดูครับว่าวันนี้นะครับ บาร์เซโลนาจะจัดทัพยังไงอีกทีหนึ่งลุ้นกันหน้างานอีกทีหนึ่งครับ2ลูกค่อนข้างแพงครับสำหรับบาร์เซโลนาฟอร์มขนาดนี้ แต่ก็ยังเชื่อว่าบาร์เซโลนาเก็บ3แต้มได้ในบ้านไม่ยากนะครับ ราโยไม่มีสิทธิ์ลุ้นอะไรแล้วบาร์ซ่ามีสิทธิ์ลุ้นทางด้านของโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเน้นแน่นอนครับให้ต่อที่ บาร์เซโลนาครับลูกครึ่งควบ2ในคู่สุดท้ายแบบนี้ครับ ครบจบทั้ง4คู่นะครับไปทวนกันอีกทีนึงนะครับ เจ้าบ้านทั้งหมดเลยครับที่ให้ไว้วันนี้4คู่นะครับคู่แรกเนี่ยเป็น VIP ของเรานะครับลิเวอร์พูลเนี่ยต่อที่ลูกครึ่งควบ2ให้ต่อที่ลิเวอร์พูลครับคู่2ต่อที่เชลซีครับครึ่งควบลูกกับเวสต์แฮมนะครับคู่ที่3นะครับต่อที่ไบรตันนะครับหนีตายอยู่นะครับเบอร์ลี่นะครับขอโทษทีครับต่อที่เบอร์ลี่นะครับหนีตายอยู่นะครับราคาเสมอแล้วก็ปิดท้ายกันที่ต่อที่บาร์เซโลนาครับลูกครึ่งควบ2เหมือนกับลิเวอร์พูลนะครับวันนี้จะเป็นยังไงนั้นก็ต้องติดตามรับชมรับฟังกันต่อไปนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันทางด้านของช่องทางของเหล่าร้อยหลาใน YouTube Channel ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันแบบนี้ครับกับเหล่าร้อยหลาวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ